มาส่งงานนะครับ All New ไทรทัน ชุดโปรโมชั่น 29 ใบเทา 9 ใบแดงฮะ ตอนนี้เราคีบ switching เล่นอยู่นะครับ Power Amp ในระบบ 2 ตัวฮะ กระบอกฟิว A1 และ A2 เก็บสายอย่างดีฮะ 12 นิ้ว 180 ฮะ แผงหลัง 8644 ไฟไอบูหุ้มหนังสีดำเทาควันบุหรี่ฮะ Power ตัวนี้นะฮะ 4 Channel ขับแผงหลังและขับแผงประตูฮะ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโคร Power Amp ตัวใหญ่ขับ sub 12 นิ้ว 180 สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ประตูหน้าลงตำแหน่งเดิมนะฮะ เพิ่มเติม ใส่ไฟหน้าลำโพงฮะ เปลี่ยนดอกลำโพงแล้วนะครับ เนี่ยเปลี่ยนดอกลำโพงใหม่นะ ใส่ไฟเข้าไปตำแหน่งนี้นะ เครื่องเล่นเดิมนะฮะ เพิ่มเติมบลูทูธหลังปีพร้อมกับ preamp 7 band สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดไฟนะ ปิดเปิดไฟ ตู้เตี้ยนะฮะ ตู้เตี้ยนั่งสบาย นั่งสบายฮะ 12 นิ้วตู้เตี้ยฮะ สังเกตคอนโซลนะฮะ ตู้เสมอคอนโซลนะครับ 8644 ฮะ ใครชอบสไตล์นี้นะครับ อยากได้แบบนี้ทักมาได้เลยนะฮะ สงกรานต์นี้ส่งงานกันทุกวันฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ